ถือเป็นการสร้างความฮือฮาให้กับวงการธุรกิจในบ้านเราได้ไม่น้อยเลยล่ะค่ะสำหรับบทบาทใหม่นะคะของผู้จัดละครชื่อดังคุณไก่วรายุฑหรือดรวรายุฑมิลินทจินดา กับการเข้าร่วมบริหารภายในบริษัท Quality Plus Aesthetic International จำกัดนะคะในตำแหน่งประธานกรรมการบริษัท และล่าสุดนะคะได้เข้าร่วมงานการประชุมคณะกรรมการบริษัทครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อแต่งตั้งคณะกรรมการจำนวน สี่ ชุดนะคะตามหลักธรรมาภิบาลในการมุ่งจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ไปเมื่อวันเสาร์ที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา ณ โรงแรม Miracle Grand Convention Hotel นั่นเองค่ะ
เกริ่นกันก่อนนะคะว่าตอนนี้พี่ทำงานวงการบันเทิง มาหลายสิบปีแล้ว แล้วก็เป็นที่ยอมรับของคนในวงการและคนนอกวงการ แล้วคนที่รู้จักเราว่า เรา มันเหมือนจะทุกคนก็คือบอกตลอดเวลาว่า มันเหมือนสุดยอดของตัวเองแล้วละครก็เป็นร้อยเรื่องแล้ว รายการทุกสิ่งทุกอย่างก็ ทำมาเยอะแล้ว ก็เคยคิดว่าอยากจะทำอะไรมานานแล้ว แล้วโดยอดีตเนี่ยเคยรู้จักกับหลุย น้องคนนี้คนหนึ่งซึ่ง ซึ่งเขาก็เป็นเด็กเล็กๆคนหนึ่งซึ่งซึ่งเราเห็นเขาทำคลินิก ทำเกี่ยวกับความสวยความงาม แล้วก็เคยคุยกับเขาบอกเฮ้ยหลุย เธอเก่งนะ เธอคิดนู่นคิดนี่เธอเธอคิดก่อนคนอื่นเขาตลอดเวลาเลย ทำไมเธอไม่คิดที่จะทำอะไรที่นอกเหนือที่เธอคิดเลยเหรอ เขาก็เคยบอกว่า ผมก็คงคิดแต่สักวันหนึ่งผมคงทำเราก็หยอดไปทำภาษาทำภาษาเราอะ ว่าอยากทำนู่นนี่บอกหลุยถ้าเผื่อเกิดมีอะไร ที่พี่ทำได้ หรือใช้พี่ให้เป็นประโยชน์ได้กับในงานของเธอ ก็มาบอก แล้วระหว่างนั้นเราก็ต่างคนต่างไปทำงาน พี่ก็อยู่ในวงวงการบันเทิง พี่ก็ดูแลตัวเอง พี่ก็หาหมอนู่นรักษานู่นรักษานี่ เอจจิ้งตัวเองกินนู่นบำรุงดูสุขภาพ แล้วเราก็โทรหาเขาว่าเฮ้ยตอนนี้มีอะไรให้กินบ้าง ตอนนี้มีอะไรให้ทาบ้าง เขาก็ค่อยๆมาทีละนิดทีละหน่อย อ่ะพี่ไก่อันนี้ไปลองซิ อันนั้นไปลองซิ เราก็มาอย่าเอามาขวดเดียวนะแกจะได้ให้คนข้างๆลองด้วย เพราะเผื่อ ตัวเองดีแล้วเราจะได้บอกต่อคนอื่นเขา เขาก็ส่งมาให้ทีละนู่นนี่เราก็ส่งส่งไป เออ มันก็ดีเหมือนกัน เออเด็กคนนี้มันก็ พัฒนาตัวเองขึ้นมาโดยที่ ที่เราเห็นตั้งแต่เขาเป็นเด็ก แล้วพออยู่มาวันหนึ่งปุ๊บ เขาก็โทรมาบอกพี่ไก่ครับ ผมจะทำตรงนี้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 อย่างนี้เหรอ เฮ้ย เธอมั่นใจตัวเองขนาดนี้แล้วเหรอ ถึงเธอจะก้าวขึ้นมาขนาดนี้ มันไม่ใช่งานเล็กๆนะ เขาบอกพี่ไก่ ตอนที่เราไม่ได้เจอกันเนี่ย ผมศึกษาอะไรมาเยอะ ผมศึกษากับทางมหาวิทยาลัยเกษตร ไปหาข้อมูล ไปวิเคราะห์วิจัย ผมไปประกวด แกประกวดอะไรวะฉันไม่รู้เรื่องเลย พี่คนไทยไม่ค่อยรู้จักผมหรอก เพราะว่าผมประกวดที่ญี่ปุ่นที่อเมริกาที่นู่นที่นี่ที่นั่น เราก็เลยเริ่มรู้สึกเออแต่เขามีแววตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว พี่ไก่มา เรามาทำตรงนี้ ผมจะทำตรงนี้ พี่ไก่มาเป็นตรงนี้ผมแกเห็นฉันทำได้เหรอ พี่ พี่ไก่เป็นคนที่ดูแลตัวเองมาตลอด แล้วพี่ไก่ก็เคยบอกผมว่าทำไมหลุยไม่ทำนั่นไม่ทำนี่ไม่วิเคราะห์ไอ้นั่นล่ะทำไมไม่วิเคราะห์ไอ้นี่ล่ะเขาก็ไปศึกษาจากคำพูดของพี่ด้วย จากสิ่งที่เขามีประสบการณ์ กับการที่เราบอกเล่า เพราะว่าเราอยู่ในวงการนี้มานานเราแต่ก่อนเนี่ยพี่เคยอยู่ cosmetic มาก่อนก่อนที่จะมาทำวงการ เราก็เลยรู้ว่าอะไรคืออะไร ก็เลยคุยกับเขาเขาก็บอกมามามาช่วยผมตรงนี้หน่อย เราบอกเฮ้ยอย่าใช้ช่วยดีกว่าเราเอาความสามารถที่เรามี ว่าเราสามารถที่จะบอกหรือกล่าวหรือจะให้เธอทำอะไรตรงนี้ได้กว่าที่เธอเคยเป็น เธอต้องหาคนที่เก่งกว่าเธอ เธอต้องหาคนที่ขยันกว่าเธอ เธอต้องหาคนที่มีความสามารถกับเธอแล้วสามารถชี้แนะเธอได้ เพราะบางอย่างเนี่ยหลุยเขาเก่งเฉพาะแค่ตรงนี้ เขาก็หายไปนานพอสมควร เขาก็ไปรวบรวมคนที่มีความสามารถที่เก่งนะฮะแล้วบอกพี่ไก่ผมพร้อมแล้วที่จะเดินไป ผมเอาชีวิตผมเป็นเดิมพันกับสิ่งที่ผมจะทำตรงนี้ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเอาแน่เว้ย มาเราก็อิ่มตัวในวงการบันเทิงแล้วเพราะทำมาเยอะแล้ว แล้วก็ตรงนี้มันเป็นประสบการณ์ใหม่กับสิ่งที่เราจะเรียนรู้และสิ่งที่เรารู้แล้วได้ให้เขาเรียนรู้ ก็เลยตกปากรับคำกับเขามา พี่จะยืนตรงนี้กับเธอ แล้วเราจะก้าวไปสู่ความสำเร็จด้วยกัน ถึงคนจะเห็นว่าบางคนอ่านวรายุทธหน้าเด็กวรายุทธทำไมดูมันเด็กแล้วมาทำวงการธุรกิจ มาทำเกี่ยวกับนี้จะรู้เรื่องเหรอ สิ่งตรงนี้เราไม่รู้แต่เรามีคนที่รู้ทำแทนเราได้ในเรื่องธุรกิจในเรื่องอะไร เราเอาความรู้ในเรื่องสวยงาม เรื่องสุขภาพ เรื่องดูแลรักษาตัวเองมาบอกเขากับสิ่งที่เราเจอกับนักแสดง กับเจอประชาชนเจอคนที่ต้องการอะไรในความสวยความงามกับสุขภาพ เราก็เลยบอกเฮ้ยหลุยฉันได้ตรงนี้มาแกเอาไปทำไปทำเขาก็ไปวิเคราะห์วิจัยไปกับต่างๆนานาจนเขาได้มา มันเลยเกิดวันนี้ขึ้นมา แล้วก็มั่นใจ ถ้าไม่มั่นใจชื่อเสียงพี่คงหายไปด้วยเนาะ พี่ก็ต้องมั่นใจกับตัวเขาและมั่นใจกับทีมงานของเขาทั้งหมดที่เขาไปเชิญคนนู้นคนนี้มา
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยนู้นน่ะจนจนจนถึงสมัยนี้เขาก็พัฒนาของเขา แล้วก็ไปชวนคนเก่งๆมา แล้วมันบังเอิญบังเอิญ พี่ไปออกรายการไอ้รู้ไหมใครโสด ไปเจอคุณหมออยู่คนหนึ่งหมอไอซ์ก็ยืนคุยกัน เฮ้ยหมอ หน้าทำไมเธอเด็กจังวะ ก็คุยกับเขา พี่ผมมีตัวยาดีมาก ผมนู่นผมนี่ผมนั่น แกอย่ามาโกหก เราก็ไม่รู้จัก เราก็ต้องด่าไว้ก่อนนะสันดานเราอะนะ ผมจบนั่นมานะครับ จบนี่มา ผมเรียนนี่มา นั่นนี่มา เหรอ เราก็ฟังแล้วเหรอเหรอเหรอไปอย่างนั้นเออ ก็นึกในใจอีคนนี้มันน่าจะเก่ง ถ้ามันไม่เก่งมันไม่กล้าพูดกับเราหรอก เพราะว่าถ้าเผื่อนั้นเราก็ด่าแล้ว เราก็เออรับฟังเอาไว้ แล้วบังเอิญอีก หลุยไปท้าบทามอีหมอคนนี้มา แล้วมาเจอกับเรา แล้วบอกเฮ้ย เพิ่งออกรู้ไหมใครโสดกับฉันเลยนะเนี่ย เราก็ถามหลุย เธอรู้จักเขาดีเหรอ พี่มันเก่งนะ มันนู่นมันนี่มันนั่นล่ะ เหรอ เออ ฉันก็ฟังเขาที่เล่ามาว่าเขาไปอยู่จีนไปอยู่เอ่อแคนาดาไปอยู่ดูไบรักษาแขกได้นี่เก่งนะ มันไม่ค่อยเชื่อใครนะพวกแขกพวกอะไรทั้งหลายแหละเขารวยจริงเขาบินมาหาเราอะแต่นี่เราไปอยู่ตรงนั้นเลยอะแล้วเขาทำตรงนั้นได้ แล้วเขากลับมาเพื่อที่จะตอบสนองในประเทศไทยกับคนในเมืองไทย แล้วก็มาเจอกันหลุย มาเจอพี่มาเจอใครๆ ก็เลยเกิดตรงนี้ขึ้นมา
เราเอาวิทยวิทยาการของ Biotech และ MedTech มาใช้ เราเอาสารสกัดจากธรรมชาติที่ออกฤทธิ์ใกล้เคียงกับยา รวมกับเทคโนโลยีการแพทย์นะครับ นำมาผสมผสานกัน เพื่อเป็นการดูแลสุขภาพจากภายในสู่ภายนอก แล้วก็เน้นธรรมชาติมากกว่าใช้พวกเคมีครับ
เรามีคุณหมอมี แล้วก็ไม่ใช่เพิ่งจบมาผ่านประสบการณ์มาหลายประเทศด้วย เพราะฉะนั้นเป็นการ confirm ว่าของเรานี้แน่นอนปลอดภัย
ความงามในท้องตลาดมันมีเยอะมากก็จริง แต่ส่วนมากแล้วมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อคนคนนั้น อันนี้ทิ้งทิ้งไว้แค่นี้แล้วกัน ของเราเนี่ยคือจะออกแบบมาเพื่อคนคนนั้นเลยครับ
อืม
ฝากบริษัท Quality Plus ด้วยนะครับ แล้วก็บริษัทนี้เป็นบริษัทที่เน้นคุณภาพจริงๆ แล้วเราก็ตั้งใจจะทำสิ่งดีๆออกมาเพื่อคนไทยเพื่อสุขภาพแล้วก็การดูแลสุขภาพความงามของคนไทยโดยที่เน้นเอาธรรมชาติเป็นหลักไม่ใช้เคมีไม่ do no harm ครับ เพราะว่ามันเป็นหลักข้อแรกของหมออยู่แล้วว่าเราจะต้องไม่ทำร้ายผู้บริโภคครับ
โอ้โหนะคนเราสวยสู่ภายในจากภายในสู่ภายนอก อันนี้ก็สมบูรณ์แบบอยู่แล้วที่คุณหมอมายืนตรงนี้ เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะ ฝากด้วยครับ